เพราะเขาคือ
นี่เลยรถเข็นอเนกประสงค์ครับพับได้ใหญ่ด้วยนะเป็นแบรนด์มาทอครับแล้วก็เป็นรุ่น MAT 016 ครับรองรับน้ำหนักสูงสุด30 กิโลใหญ่พอไหมนี่นะค่รับนะ
คะ
1,290 บาทตกบันได3
ค่ะ
step มาทอรุ่น R26903 สีดำจ้า
เดี๋ยวหันให้ดูด้านหน้าก่อนเพียง990
ได้เลย
บาทเท่านั้นค่ะ
ไม่ถึงพัน
สำหรับรายการรถตัดหญ้าไฟฟ้านะคะแบรนด์ดังอย่าง Black and Decker BEMW 461 BHB1 1,400 วัตต์นั่นเองค่ะ
ว้าว 5,190 บาท
กล้องวงจรปิดไร้สายแบรนด์ดังอย่างวาตาชิ WIOT 1020 2 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ว้าวโอ้น้องน่ารักนะ
เพียง
699 บาท
งานรางปลั๊กไฟ 3 ช่อง 3 สวิตช์ 2 USB แบรนด์ดังอย่าง Electa เพื่อเพียง
279 บาทครับท่านผู้ไฟ LED พกพาอเนกประสงค์ครับจากแบรนด์โตชิบ้านะเป็น daylight 10 วัตต์ครับนี่นะ599 บาทจ้านี่เลยครับสปอตไลท์ภายนอกกับน้องเมน LED ครับจากฟิลิปครับรุ่น BVP ครับ150 วันนี้เขามาทั้ง30 วัตต์และ50 วัตต์เป็นแสง daylight ทั้งคู่ครับ body ของเขาสีดำเศษเหลือเพียง479 บาทครับ
ค่ะ และใครอยากเพิ่มความสว่างมากยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชม
<laughs>
เรามีนะคะสปอตไลท์ภายนอก LED นะคะจากแบรนด์ Philips BVP 150 50 วัตต์มาด้วยแสงไฟเป็น
ครับ อ่าฮะ
Daylight นะคะตัวนี้นะคะสีดำเช่นเดียวกันนะคะความสว่างมาถึง 4,250 ลูเมนลดให้พิเศษวันนี้เหลือเพียง719
ครับ
บา
719 ว้า
ทและมี track light นะคะแบบติดผนังและติดรางมาฝากจากแบรนด์ดังอย่าง
ครับผม
Shining นั่นเองค่ะเพียง
นี่ 159 บาทเองครับอะคริลิกอุดโป๊ครับนี่นะถังแบบนี้นะ4 กิโลกรัมนะครับเห็นเล็กๆแบบนี้899 บาทครับ
เป่าผมแบรนด์ดังอย่างฟิลิปนั่นเองค่ะตัวนี้เป็นรุ่น BHD 300/10 1,600 วัตต์เหลือเพียง690 บาทเท่านั้นค่ะ
เย้
สำหรับตัวนี้นะคะเป็นหม้อหุงข้าวนะดิจิตอลจากแบรนด์ทีฟาว RK 5221 1.50 ลิตรนั่นเองลดราคาให้พิเศษวันนี้นั่นก็เหลือเพียง 2,390 บาทค่ะ
ว้าว
งานไมโครเวฟระบบอุ่นค่ะตัวนี้จากแบรนด์ยังอย่างโตชิบ้า MWP MM20P นะคะขนาดถึง 20 ลิตรกันเลยทีเดียวเพียง
โอ้
1,790 บาท
ไง
ต่อกันเลยดีกว่างานชุดเครื่องครัวค่ะคุณผู้ชมอยู่บริเวณนี้แล้วสำหรับชุดเครื่องครัว Induction แบรนด์ดังอย่าง
ครับ นี่
Econo รุ่น Icy Blue สีฟ้าสวยๆ5ชิ้นต่อชุดเลยลดให้พิเศษวันนี้เหลือเพียงทั้งเซ็ตนะ789 บา
เย ถังขยะอัจฉริยะนี่50 ลิตรเนาะ นะชอบเป็นพิเศษนะเลยขอตัวนี้ก่อนเลยรายการจากแบรนด์ลินครับสีเงิน silver สวยๆครับ
ค่ะ มาดูกันเลยนะคะสำหรับ
เป็นยังไง
body
เหลือเพียง 3,190 บาทครับ
นี่นะคะเขาคือกล่องอเนกประสงค์ของเรานั่นเองค่ะ
นี่จากสแต็กโก้
ตัวกล่องนี้เป็นกล่องรองเท้าหน้ากว้างแบรนด์สตาโก้อย่างที่พี่แบงค์บอกนั่นเอง
เนาะ
359 บาทต่อกล่องค่ะ
ว้าว
เครื่องดูดฝุ่นแบบด้าม Electrolux CB3515 SP
นี่
นะคะตัวนี้เลยค่ะ
โอ้โห
มาดูกันเรื่องความสวยงามก่อนเลยดีกว่าคุณผู้ชมสำหรับดีไซน์ความสวยงามเขาจะเป็นรูปแบบนี้เลยเรื่องของดีไซน์จัดโปรลดให้พิเศษเหลือเพียง
อ่ะ ครับ
5,490 บาท